สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายสามเดือนดวง ช่วงต้นปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการในการวางแผน ชีวิตของท่านได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ชาวราศีกันและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาฟังไม่มากก็น้อยนะคะ เอ่อ เราจะดูพลังงานตัวตนของท่านเลยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นไพ่ center ของท่านนะคะ ซึ่ง center ก็จะมีสองใบมีเก้าดาบและตำแหน่งสรุปจะ stick ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ประเด็นแรกเลยไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมองว่าดีมากๆในเรื่องของความประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะตำแหน่งการการงานของท่านเป็น Empress ตำแหน่งชื่อเสียง ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ความเติบโตก้าวหน้า ท่านได้รับความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าท่านคิดจะทำอะไร เอ่อ อาจารย์มองความคิดและการตัดสินใจของท่านเนี่ยจะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้ว ในการงานในการที่จะบรรลุเป้าหมายนะคะ ความในใจที่เป็นความแบบปรารถนาอย่างแรงกล้าของท่านในการ เอ่อสร้างผลงานของตัวเองในต้นปี เอ่อที่มองว่าจะเอาชนะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เอ่อในการวางเซลล์คอร์สเนาะก็จะมองว่าท่านเนี่ยจะเอาชนะใจผู้ใหญ่แล้วได้ถูกโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้แน่นอนนะคะ อ่าหรือใครปรารถนาในเรื่องของโบนัสอืมนะคะก็ได้นะคะบางท่านบางท่านอาจจะจ่ายเงินโบนัสช้ามาถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็มีนะที่อาจารย์เห็นแต่ยังไงก็ยังได้โบนัสนะได้ที่ท่านพึงพอใจด้วยเหมือนกันนะคะ เอ่อส่วนบางท่านที่ปรารถนาเรื่องของการย้ายงานนะคะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงค่ะมีเกณฑ์ที่จะไปทำงานอะไรใหม่ๆที่เหมือนมีความฉีกแนวอยู่บ้างเหมือนกันการอะไรก็ตามที่เคยทำมาก่อนอ่าแต่ก็มีเรื่องที่ทำมาก่อนคืออาจารย์มองมันสองอย่างแหละอาจจะมีประสบการณ์เดิมสิ่งที่เคยทำมาก่อนกับสิ่งที่ฉีกแนวไปเลยสิ่งที่ใจท่านปรารถนาจะทำอะไรที่มันเอ่อท้าทายความสามารถของตัวเองว่าเฮ้ย เราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอยากทำอะไรที่มัน อืม มัน มันไม่เคยทำแต่อยากทำมันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้แหละค่ะ คือความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ทำให้ท่านได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อืม เกิดขึ้นได้นะคะ และบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ การทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะ การที่ไม่อยากเป็นลูกน้องเขาละ อยากเป็นนายตัวเอง อยากมีความเติบโตมากๆ ในเรื่องการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในการออกไปบริหารจัดการ ในเรื่องของงานด้วยตัวตนได้แสดงเต็มที่นี่ก็มีส่วนเป็นแบบนั้น ก็ถือว่าในตำแหน่งกัมมะที่เป็น Empress เนี่ย เนี่ยค่ะตัวสำคัญและเป็นไพ่พื้นฐานดวงชะตา นะ ท่านจะวางแผน รอบคอบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วไม่มี อะไรที่จะผิดพลาด อาจารย์มองงั้นนะในเรื่องของการงานนะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็บอกเลยการเงินดีมากนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ จักรพรรดินีขึ้นมาในพื้นฐานดวงชะตานะคะ การเงินเนี่ย เงินไหลเข้ามาเยอะนะคะ แต่ก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะตั้งแต่ต้นปีเหมือนกัน ใช้จ่ายไปในเรื่องของครอบครัว นะ บางท่านอาจจะมีแผน ขยับขยายซ่อมแซมต่อเติมบ้านก็มี หรือบางท่านก็ ไม่ใช่ซ่อมแซมหรือรีโนเวทบ้านนะ บางท่านก็ ขายทรัพย์สินอันเก่าเพื่อเพื่อไปซื้ออันใหม่เลยก็มี นะ มีแบบนั้นเกิดขึ้น คือ เงินมันฟูมันสามารถทำได้ อาจารย์มองงั้นนะ ชาวราศีกันในเรื่องของรายได้ ถึงแม้ท่านจะใช้เงินเข้ามาจ่ายออก แต่มันก็ยัง มีช่วงที่ดีๆในช่วง กุมภามีนาอยู่ แต่ช่วง มกราจะใช้เงินเยอะ อาจารย์มองงั้นนะคะ มีเรื่องของการใช้จ่าย ช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ญาติพี่น้องเนี่ย ท่านค่อนข้างเป็นคนรักครอบครัวรักญาติพี่น้องเป็นคนที่ มีน้ำใจกับคนอื่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ถ้ามองภาพรวมเนี่ย อาจจะ เป็นประเด็นอยู่บ้างนะคะ ความรักจะมีความ ค่อนข้างเด็ดขาดเกิดขึ้น ใครก็ตามที่มีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า นะคะ ท่านบอกเลยว่าจะต้องเลือกละ นะ ชาวกันบอกเลยว่า ต่อไปนี้จะไม่ เอ่อ เหมือนกับตกไปเป็น เอ่อ เหมือนทาสความรักก็ได้นะ คำว่าดีวิลคือเรายอมเขาทุกอย่างมาตลอดละ เอ่อ กลัวจะเสียเข้าไป กลัวแบบ เขา เอ่อ น้อยใจเรา เขาจะรักเรา เออ ท่านแคร์ แคร์ แคร์ แคร์มาตลอด นะคะ แต่ต่อไปนี้ท่านจะมองเลย ท่านยังไม่แคร์นะ ท่านจะไม่วิ่งตามแล้วนะ เขาจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามท่านอะนะ ในด้านความรักท่านเอาจริงแล้วนะ ท่านกลับมาโฟกัสตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง อู้ อันนี้แหละมันเป็นเสน่ห์แบบ เสน่ห์ที่จะทำให้ คนนั้นหันกลับมามอง เอ่อหันกลับมามองและให้ให้ความใส่ใจกับท่านเขาจะ ปฏิบัติกับท่านแบบ แบบอีกแนวหนึ่งเลยกลายเป็น ทำให้เขาทึ่งทำให้เขาแบบ เนี่ยแหละคือสิ่งที่คนคนนี้เขาต้องการคือบทบาทนี้เขาคนรักของท่านอาจจะไม่ชอบใครเอาใจมากจนเกินไป หรือเอออกับเขามากจนเกินไปไม่มีข้อโต้แย้งไม่มี ความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคือ คือท่านอาจจะเหมือน รักเขามากก็ทำอะไรแบบตามใจอะอะไรมากจนทำให้อีกฝ่ายเขาเบื่อไงคะจนอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็หลายปัจจัยปัญหานะคะแต่แล้วในที่สุดพอท่านเข้มแข็งขึ้นมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงทำอะไรได้ด้วยตัวเองแบบที่ไม่แคร์ไม่ง้อเขาไม่ใส่ใจเขาเขาคนนั้นจะ แบบเริ่มกังวลใจเริ่มมีความรู้สึกว่าทนไม่ได้ละ เขาจะต้องเสียท่านไปจริงๆอ่าเขาจะเริ่มเปลี่ยน เพื่อปรับเข้ากับท่านเปลี่ยนตัวเองเนี่ย เพื่อท่านได้จริงๆนะคะความรักก็จะออกในแนวประมาณนี้นะ โอเคค่ะเราดูที่เดือนมกราคมกันเลยนะคะ มกราคมที่จะเตือนอาจจะเป็นเรื่องของ พ่อแม่ระวังเรื่องของสุขภาพ นะคะและอาจจะมีเรื่องของที่ท่านจะต้องคลี่คลาย ช่วยเหลือที่อาจารย์บอกญาติพี่น้อง หรือน้องของตัวเองก็ได้นะ อ่า ญาติพี่น้องน้องตัวเองที่ชาวราศีกันย์จะให้ความช่วยเหลือ นะคะแล้วก็การดูแล ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เนี่ย ในเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรนี่แหละที่ท่านจะต้อง เหมือนเข้าไปใส่ใจมากขึ้นและอาจจะมีเรื่องของที่อาจารย์มองในเรื่องของ การใช้เงินกับครอบครัวค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินเพื่อการตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านหรือ เอ่อการ ทำเกี่ยวข้องกับที่ดินมรดก อืมที่จะ สามารถถ่ายโอนอืมถ้ายังไม่ได้โอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีการถ่ายโอนทรัพย์สินมรดกมาเป็นของท่านได้ แต่ก็มีเรื่องวิ่งเต้นใช้จ่ายเงิน แต่มันก็คุ้มค่าอาจารย์มองอย่างนี้นะส่วนสุขภาพ พ่อแม่ก็รักษาได้นะคะแต่อาจจะมีประเด็นปัญหาโรคเก่ากำเริบโน่นนั่นนี่นั่นก็ดูไปและอีกเรื่องงาน ท่านจะแบบโอ้โหได้รับงาน งานเนี่ยเข้ามาเยอะ ในช่วงตั้งแต่ มกราเลยนะคะอาจารย์มองในเรื่องงานเนี่ยจะจะกดดันจะเครียดมากเพราะงานเข้ามาเยอะ อ่าที่ผู้ใหญ่เขามอบหมายให้เพราะเขาเห็นในความ สามารถของท่านก็ได้นะคะตั้งแต่ ต้น มกราก็จะเริ่มแบบโอ้งานเข้ามาจนรับไม่หวาดไม่ไหวนั่นแหละค่ะ แต่มันจะส่งผลในเดือนถัดไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์ ที่ พอเดือนนี้เราทุ่มเทกับมันเรา เหมือนปูฐานใหม่ในเรื่องของงานแต่พอกุมภาพันธ์เนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปเนี่ยมันเกิดความสำเร็จละได้รับการยอมรับแล้ว มีการขยับขยายเติบโตในเรื่องของงานของท่านมากขึ้นไม่ว่าบางท่านจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ได้หรือ อ่าบางท่านก็ทำงานในรูปแนวของบริษัทนี่แหละค่ะแต่ปรากฏว่าท่านจะได้ใจทั้งเจ้านายนะฮะได้ใจลูกค้าผู้มาใช้บริการเนี่ยมากๆนะเพราะท่านเป็นคนที่ใส่ใจละเอียดรอบคอบนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบใน การ take care ดูแลลูกค้าในการนำเสนอ เอ่อ ความเขาเรียกว่า คุ้มค่าของผู้ใช้บริการนี้ท่านก็เน้นเอามากๆพอสมควรเลยตรงนี้เป็นจุดขายหรือจุดเด่นในการ ทำงานของชาวราศีกันย์ซึ่งจะได้ รับผล ตอบแทนเข้ามาเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยนะคะแล้วก็ตอบ โจทย์ในเรื่องของรายได้ที่เข้ามา ก้อนใหญ่ๆ นะคะเพราะว่าชนะใจลูกค้านะคะชนะใจผู้มาบริการก็จะได้ผลงานแล้วเนี่ยเงินผลประโยชน์ก็ก้อนใหญ่ตามมา อ่าก็จะประมาณนี้หรือบางท่าน เครียดกังวลอยากเปลี่ยนงานล่ะนะคะอาจารย์มองจะมีการเปลี่ยนแปลงในเดือน กุมภาพันธ์ นะถ้าสำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานนะ เออทำไมไม่ได้งานสักทีทำไมยื่นไปแล้ว ก็ยังไม่ได้อะไรเนี่ยเดือนนี้ได้งานใหม่บางท่านนะคะไม่ได้ทุกคนเมื่อกี้อาจารย์แปลแล้วบางท่านก็อาจจะเป็นทำงานอยู่แล้วประสบความสำเร็จแต่ถ้าท่านอยากเปลี่ยนงานสำหรับบางท่านทุกคนกดดันจาก หัวหน้าเจ้านายเหมือนกันรู้สึกเครียดแล้วรู้สึกอยากที่จะ หาอะไรทำที่มันเป็น สิ่งที่ตอบโจทย์ความปรารถนาของตัวเองความเติบโต ของตัวเองมากขึ้นกว่าที่เดิมท่านก็ได้นะคะแล้วก็เดือน มีนาคมเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของ การจัดการในเรื่องของหัวใจตัวเองนะคะ เรื่องของหัวใจตัวเองที่ใครอาจจะมีปัญหาที่อาจารย์พูดเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า ในเรื่องของความรักที่จะต้องคลี่คลายเนี่ยมันคลี่คลายจริงๆนะ ที่จริงมันเริ่มคลี่คลายตั้งแต่เดือนกุมภามาแล้วล่ะและแต่เดือนมีนาคมเนี่ย จะชัดเจนเลยว่าถ้าเขามีใครเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ คนของท่านจะตัดจบได้และกลับมา สามถ้วย เอ็มเพส เลือกท่าน นะคะเพราะเขาทึ่งใน สิ่งที่ท่านเปลี่ยนแปลงนี่แหละท่านการที่เรารักตัวเองเราไม่ง้อเขามากเนี่ยแหละมันเป็นเสน่ห์เห็นไหมคะมันทำให้ท่านเนี่ย ได้รับความสนใจและได้ใจของคนรักกลับมาครอง นะคะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนโสดนะ ก็จะแปลว่าในเรื่องของความรักคนโสดบอกอยากเจอใครสักคนที่ ที่เป็นความรักที่ดีเนี่ย นะคะ บางท่านก็จะเข้ามาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ละ เป็นคนที่ หน้าตาดีหล่อเหลา เท่ smart นะถ้าถ้าเป็นความรักถ้าเจาะลงไปลึกๆในเรื่องของคนโสดก็จะ ได้ เจอใครใหม่ๆเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ ได้เรียนรู้กันแล้วมาลงเอยในเดือนมีนาคมได้นะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นคือมันรวดเร็วนะคะแค่ แค่เดือนกว่าๆเนี่ยท่านก็ได้หัวใจคนนั้นมาครองละแบบเนี้ยนะคะสำหรับคนโสดก็จะแปลแบบนี้ได้ในด้าน ความรักนะคะส่วนการงานก็เติบโตขยับขยายนะคะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนสนับสนุนแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะจะมองว่าชาวราศีกันย์เป็นคนน่ารักเป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ไม่เอาเรื่อง เล็กๆน้อยๆมาคิดมากให้ปวดสมองเหมือนท่านเป็นคนที่แบบ เอ่อ The Fool อ่ะเป็นคนที่สามารถที่จะปรับตัวได้ง่ายอ่าเป็นคนที่หลั่นล้ากับคนอื่นได้นะคะ เอ่อไม่ทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่อะนะคะท่านจะเป็นคนอย่างนั้นอะไรที่มันพอผ่านได้ก็ก็จะผ่านอะไรประมาณนั้นแต่การผ่านของท่านอย่าลืมนะไพ่ใบนี้ควบคุมตัวตนของท่านอยู่เหมือนกัน จะต้อง ไม่ผิดพลาดจะต้องมีความที่แบบ มันเป็นไปได้นั่นแหละท่านถึงจะรับนะคะนี่คือดวงของท่านนะคะ การเสริมดวงช่วง ตั้งแต่ต้นปี นะคะท่านไหว้พระราหู แล้วก็เทพกวนอูนะคะ พระแม่อุมา อันนี้จะเสริมดวงท่านมากๆไหว้ขอพรนะคะอยาก ถวายของไหว้อะไรท่านก็ทำได้เลยนะคะอันนี้จะเสริมดวงท่านได้นะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ